สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WonderPeach Video และวิดีโอในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงขนตาค่ะ ในวิดีโอส่วนใหญ่ของพี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น chit chat วิดีโอหรือว่าวิดีโอรีวิวอะไรที่แบบขำๆ ไม่ได้แบบว่าซีเรียสจริงจังในการแต่งหน้านะคะ พี่ก็จะปัดขนตาแทนการติดขนตานะคะ เพราะว่าพีชไม่ชอบติดขนตาเท่าไหร่มันหนัก แล้วก็แบบทำให้เราตาแบบ เบลออยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็ อาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยงามนะคะ แต่พีชเป็นคนที่ชอบปัดขนตาอยู่แล้ว แล้วก็ ปัดเยอะปัดแยะปัดแบบ เป็นคนที่ปัดแบบเอาให้มันกว่าจะกลังอะ่ะ ก็เลย มันก็เป็นอะไรที่เราชอบส่วนตัวนะบางคนแบบเฮ้ยพี่มันดูสกปรกหรือเปล่าไม่เราชอบเราฟินเรา happy นะคะ วันนี้พีชก็เลยจะมาพูดถึงการปัดขนตาดัดขนตาของพีชนะคะ และที่สำคัญเนี่ยใครที่ดัดขนตาแล้วดัดไม่ค่อยขึ้น หรือว่าแบบยังต้องใช้ที่ดัดขนตากับไดร์เป่าผมเป่าอยู่ วันนี้พีชมีของดีมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะพีชก็มีของเล่นชิ้นใหม่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะในการดัดขนตาไม่ขึ้นมาฝากกันนะคะ เพราะเจ้าสองตัวนี้เนี่ยก็คือเครื่องดัดขนตาไฟฟ้าค่ะ โดยเอาที่หน้าตาคลับคล้ายคลับคลากับว่าเราเคยเห็นมาก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ เป็น Heat Eyelash Curler นะคะจาก Le'sasha เห็นมันรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ เราก็คือแค่ดันขึ้นไป มันก็เหมือนกับการหนีบขนตาทั่วไปนะคะ โดยที่เจ้าตัวนี้นะคะไม่ต้องชาร์จไฟอะไรให้วุ่นวายนะคะ เราใช้ถ่าน AAA 2ก้อนนะคะ ใส่เข้าไปมันก็จะกลายเป็นเครื่องดัดขนตาไฟฟ้าแล้ว วิธีการใช้นะคะง่ายมากๆเพียงแค่เราเปิดเครื่องตรงนี้ จะเห็นไฟนะคะ สีเหลือง เราจะมาดัดขนตากันนะจ๊ะ ยางเนี่ยมันก็จะเป็นแกนซิลิโคนนะคะเป็นยาง แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวนำความร้อน ซึ่งพอมันร้อนปุ๊บเราก็ดัดขนตากันได้เลย ร้อนมันร้อนแป๊บหนึ่งนะ ร้อนยังอะ เอ้ยเริ่มอุ่นๆแล้ว ตรง แกนยางตรงนี้นะคะ สีขาวๆใสๆแดงๆข้างในนี้นั่นแหละ เอ้ย อันนี้คือขนตานี่ยังไม่ดัดนะคะ ขนตาธรรมชาติพีชคืองอนมากอยู่แล้ว แต่ว่า พีช แต่ก่อนเราก็ไม่เคยดัดขนตาหรอก แต่พอเราลองดัดปุ๊บอะ มันทำให้การปัดมาสคาร่าของเรามันยิ่งเด้งขึ้นมาอีกเนาะ ก็วิธีการง่ายๆเราก็แค่ หนีบเข้าไป ค้างไว้ 8-10 วินาทีนะคะ สำหรับบางคนที่แบบเฮ้ยพี่ที่ดัดขนตาอย่างนี้มันก็เบเบปะแล้วแบบหนูก็ใช้ที่บ้านได้หนูไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรจ้ะพี่มีตัวอีกตัวหนึ่งแน่นอนว่าน้องๆต้องตื่นเต้นตัวนี้เพราะมันเป็นเครื่องดัดขนตาที่ ดัดง่ายมากนะคะอันนี้คือ Le'sasha Heat Eyelash Curler with Light เปิดเครื่องออกมานะคะเฮ้ยมันเหมือนมาสคาร่า แต่ว่ามันเป็นที่ดัดขนตาค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าแกนซิลิโคนสีแดงตรงนี้นะคะก็เป็นยางนำความร้อนเช่นกันและที่สำคัญเขามีส่วนที่เป็นหวีนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในการแยกขนตาของเราไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน แต่ว่าตอนแรกเราก็งงว่าทำไมมันมี0 1 2นะคะเป็นระดับ จริงๆมันไม่ใช่ระดับความร้อนหรือว่าอะไรถ้าเบอร์1เนี่ยคือเปิดเครื่องธรรมดา นะคะส่วนเบอร์2ปึ๊บไฟมาจ้า มันขายทีวีไดเรกปะ <laughs> อันนี้นะคะมันก็จะมีไฟก็ทำให้เวลาเราอยู่ในที่มืดหรือว่าแสงไม่เพียงพอเนี่ยเราสามารถดัดขนตาได้อย่างแม่นยำนะคะเพราะว่าเราก็จะมองเห็นว่าอ๋อฉันกำลังดัดขนตาฉันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่พี่เปิดเครื่องมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวรอให้ยางซิลิโคนด้านนี้เนี่ยมัน อุ่นสักก่อน นี่เราดัดข้างนี้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะดัดข้างนึงค่ะ มาเรามาซูมขนตากันอันนี้ก็ขนตาธรรมชาตินะคะยังไม่ได้ดัดจริงๆ วิธีการนะคะพีชก็จะใช้เครื่องนี้แหละ ดันขนตาขึ้นมา นับ1 2 ขนตาเด้งขึ้นมาเลย จากนั้นนะเราจะลองใช้หวีนะคะในการหวีแยกขนตาเล็กน้อยโอเค นี่เสร็จแล้วนะคะการดัดขนตาทั้งสองข้างของพีช เตรียมปัดมาสคาร่ากันดีกว่า จะเห็นได้ว่าการที่ขนตาเรามันเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะจะช่วยเบ่งตาให้ดูโตมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข้างที่พีชปัดมาสคาร่าเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ขนตาที่ พรึงขนาดนี้เพราะว่าขนตาเรานะคะมันเด้งงอนแบบเต็มที่อ่ะมันก็เลย ทำให้เวลาเราปัดมาสคาร่าออกมามันก็เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปปัดอีกข้างนึงกัน จากนั้นนะคะพี่จะใช้หวีอีกด้านหนึ่งของเครื่องดัดขนตานะคะ ในการหวีแยก จะช่วยให้ขนตานะคะ ดูแผ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ตาก็เลยจะดูโตมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากเครื่องดัดขนตาจะเลิศแล้วนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องมีมาสคาร่าที่ดีด้วยค่ะ ตะดึงวันนี้นะคะพี่ก็มี Top 3 ฉันต้องสร้างเอฟเฟกต์เองตลอดเวลา ตะดึง วันนี้นะคะพี่ก็มี Top 3 นะคะ เป็นมาสคาร่าในดวงใจของพี่นะคะ ที่ถูกและดีแล้วก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ไปลองเล่นกันนะจ๊ะ เอาเริ่มจากที่แพงที่สุดแล้วกันนะคะ อันนี้คือ L'Oreal Fast Lash Architect 4D นะคะ เป็นรุ่น 4D แหละจริงๆ แต่ก่อนมันมี 4D นะ แต่เหมือนเขาเปลี่ยน packaging หรือว่าอะไรเนี่ย มันเป็นกลายเป็น 4 Dimensions Effect Fibers Waterproof นะคะ หัวมันจะเป็นประมาณนี้ ก็ซอกซอนดีมาก แล้วก็ให้ผลลัพธ์ขนตาที่สปรึงตะลึงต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 ึง จบ อีกอันนึง อันนี้เราไม่รู้ว่าไหนแพงกว่า แต่คิดว่าอันนี้น่าจะแพงกว่านะคะ อันนี้คือ Essence Lash Princess ค่ะ หลายคนคงจะเห็นพีชใช้เจ้าตัวนี้จนแบบจนเบื่อแล้วล่ะ คือมันเป็นอะไรที่ถูกและดีมากราคาน่าจะไม่เกิน 200 บาทนะคะ แล้วก็ ลักษณะของ แปรงของนางจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเว้าอันนึงโค้งอันนึง แต่ว่า ดีมาก ดีมาก เป็นเนื้อมาสคาร่าที่ดี แล้วก็ควบคู่กับแปรงแล้วมันก็จะยิ่งสร้างความแบบหนา ยาว ดำ ฟรุ้งฟริ้งมากเลยอะ ตัวนี้นะคะ สุดท้ายของไทยของดีไทยทำไทยใช้ไทยเจริญโยโย อันนี้นะคะคือ Mistine Super Model นะคะ เป็น Maximum Fast Lash Extensions อันนี้ก็คือมี 2 หัวนะคะ อันแรกเป็นหัวของ Extensions Mascara นะคะ อันนี้ มันเป็นสีแล้วทำไมฉันต้องหันมือมันเป็นสีดำนะคะ ก็ เราก็ลงอันนี้ก่อนนะคะ เป็นเหมือนเบส แปรงก็เฉยๆ แปรงใหญ่ไปหน่อย แต่ว่าเนื้อมาสคาร่าดีมาก อีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็น Lash Fiber นะคะ หลายคนก็คงจะเคยได้ยินว่ามาสคาร่ามีทั้งไฟเบอร์ แล้วก็มีทั้งแบบเนื้อเป็นแบบเนื้อครีมนะคะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มไฟเบอร์ให้กับขนตาอย่างทันทีอะนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวๆ มันก็เป็นแบบ ยังไงอะไม่คงไม่เห็นหรอกมั้ง เป็นฝุ่นฟุ้งฟริ้งอย่างเงี้ย แล้วเราก็ปัดเข้าไปที่ขนตานะคะ เหมือนปัดทับมาสคาร่าเดิมที่เราปัดอยู่แล้ว ก็คือปัดตัวสีดำก่อน แล้วก็เพิ่มเจ้าไฟเบอร์ฟุ้งฟริ้งไปนะคะเราก็ปัดมาสคาร่าสีดำอีกทีหนึ่งเราจะได้ขนตาที่แบบ พีทมีเทคนิคก็คือไอตัวไฟเบอร์ฟุ้งฟริ้งอะค่ะ เราปัดเฉพาะขนตาแบบตรงปลายขนตา เขาเรียกอะไรนะตรงข้างบนอะ แล้วมันก็จะเพิ่มต่อเข้าไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ขนตาสั้นนะคะมันก็จะช่วยให้ขนตายาวมากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือ top 3 favorite mascara ของพีชนะคะ นอกจากที่เราจะติดขนตาปัดขนตาแต่งตานะคะปัดมาสคาร่าหรือว่าอะไรยังไงก็ตามนะคะสิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้ก็คือการบำรุงขนตานะคะวันนี้เนี่ยพีชก็มี2ตัวช่วยของพีชนะในการบำรุงขนตามาฝากค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือ Cusson Baby Oil นะคะอันนี้พีชใช้สำหรับเช็ดมาสคาร่าเช็ดตา ที่เราแต่งทุกครั้งนะคะแล้วก็เราจะแปะไว้แป๊บนึงหลังจากที่เราเช็ดออกหมดแล้วนะคะพี่รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการให้ขนตาเราโตแบบยาวขึ้นหรือว่าแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างดีมากตรงนี้และที่สำคัญมันราคาถูกมากนะคะ หลังจากที่เราเช็ดตาล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยนะคะพีชจะบำรุงด้วยซีรั่มขนตานะคะตัวนี้คือ Avance นะคะ Lash Serum N เป็นอะไรที่ฮิตมากในญี่ปุ่นนะตัวนี้เราพีชก็ได้มาแบบใน collection Little Twin Stars นะคะเป็น น่ารักอะสองพี่น้องที่น่ารัก ตัวนี้นะคะมันก็จะเป็นซีรั่มในการบำรุงขนตานะคะก็มีแบบคล้ายๆเป็น ที่อยู่ในลิปกลอสอะค่ะแต่ว่ามันเอาไว้บำรุงพี่ก็จะทาบริเวณฐานขนตาตัวนี้มันไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มันแล้วก็ใช้แล้วก็ไม่แสบตาไม่เคืองตาเลยถือว่า happy มากสองตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวช่วยในการดูแลขนตาของพี่นะคะแล้วก็ขนตาของเรามันก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นยาวแล้วก็ไม่ร่วงหลุดง่ายนะคะ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะคะและคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันได้และที่สำคัญใครมีข้อมูลคอมเมนต์อยากจะเสนออยากจะแนะนำอยากจะให้พีชทำวิดีโออะไรนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ และอย่าลืมไปติดตามพีชกันได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram wonderpeach นะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ